ผม Akangee ครับ ในกรณีครับที่เด็กครับเตะครับใส่รถของเราบุบครับ แบบนี้ครับประกันคุ้มครองหรือไม่ครับ ต้องแยกก่อนนะครับว่าเด็กคนนี้ครับเขาอะครับเป็นคนในครอบครัวเราหรือเปล่าครับ เช่นเป็นลูกเราหรือว่าหลานเราครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถครับรถของเราเองครับ ลูกหลานของเราเองแบบนี้ครับ ประกันครับจะคุ้มครองได้เฉพาะประเภทหนึ่งครับ และจะต้องมีค่าเสียหายส่วนแรกด้วยครับ เนื่องจากอะไรครับ เพราะว่า คนที่เตะครับเป็นเด็กครับ นั่นหมายความว่า เป็นบุคคลภายนอกครับ เพราะฉะนั้นครับ ทางประกันครับเขาก็ต้องครับพิจารณาครับดำเนินการกับเด็กครับ ซึ่งเด็กคนนั้นนะคะอาจจะเป็นลูกของเราหรือว่าหลานของเราแบบนี้ครับ เราครับก็จะต้องมีค่าเงื่อนไขส่วนแรกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำประเภทอื่นครับ ประเภท 2 พิเศษ 3 พิเศษแบบนี้ครับก็ไม่ได้ ในกรณีต่อมาครับถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้ครับเป็นคนที่ไม่ใช่รู้จักกับเราครับ ถ้าเราครับ ไม่มีหลักฐานครับ ก็แน่นอนครับว่าไม่สามารถครับที่จะดำเนินการกับเด็กคนนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราครับมีหลักฐานชัดเจนครับมีการบันทึกกล้องครับว่าเป็นเด็กคนนั้นจริงครับ จะเคลมได้ครับคุ้มครองได้ในกรณีครับประเภท 2 พิเศษ แล้วก็ 3 พิเศษครับ โดยครับประกันครับเขาก็จะติดตามครับ แล้วก็กับเด็กคนนั้นครับ เด็กคนนั้นก็อาจจะต้องคุยกับทางพ่อแม่หรือผู้ปกครองครับ ให้เขาครับมีส่วนในการรับผิดชอบครับรถของเราครับ อย่างไรครับมีข้อสงสัยครับเรื่องการเคลมต่างๆครับ สอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ